จินตนาการสร้างขึ้นมาของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อว่าทำแล้วจะดีทำแล้วจะเจริญรุ่งเรืองทำแล้วมีชื่อเสียง นะครับเรื่องนี้คงต้องดูกันยาวๆหลังจากที่ครูกายแก้วมาประเทศไทยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายประการโดยเฉพาะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลทำให้หลายคนเกิดความไม่สบายใจนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมเชื่อว่ายังไม่จบนะคงมีภาคต่อ นะครับในส่วนของการรถไฟเรื่องของการเช่าที่ของการรถไฟว่าจะดำเนินการอย่างไร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะก็คงจะมาต่อกันนะภาคต่อเรื่องครูกายแก้ว ปรากฏว่าเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆนะเพราะว่าที่ผ่านมามีการไปฟ้องร้องต่อศาลโดยกรรมการคนหนึ่ง นะฮะของโรงแรมนะฮะไปร้องต่อศาลเพื่อที่จะให้ย้ายครูกายแก้วออกไปแต่ปรากฏว่าผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะโรงแรม ยืนยันว่าไม่ได้ นะเพราะว่าเปิดสัญญาเช่าถึง ยี่สิบ ปี
ต่างคนต่างปรับ ผมไปยกเลิกเขาผมก็โดนปรับ ถ้าเขาอยู่ดียกครูกายแก้วไป ผมก็ต้องปรับเขา หรือถ้าจะไม่ปรับเขาก็ต้องบอกเราใหม่ว่า ถ้าครูเอาครูกายแก้วไปครูจะคุณจะเอาอะไรมาจะทำอะไร คุณมาบอกเลิกสัญญาเช่าเราเราปรับ
รูปปั้นครูกายแก้วนะครับถูกตั้งอยู่ที่กลางแยกรัชดาบริเวณโรงแรมเดอะไนท์บาซ่าครับด้านหลังผมนี้นะครับวันนี้ทางผู้บริหารของโรงแรมมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับครูกายแก้วจะอยู่หรือไปครับหลังจากที่กระแสชาวพุทธบางส่วนกดดันหนักว่านำรูปปั้นที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมาตั้งอยู่บริเวณใจกลางเมืองแบบนี้เหมาะสมหรือไม่โดยวันนี้นะครับทางผู้บริหารยืนยันครับว่าจะไม่มีการย้ายรูปปั้นครูกายแก้วไปที่อื่นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าภายหลังจากที่นำรูปปั้นครูกายแก้วเนี่ยมาตั้งไว้นะครับยอดจองของโรงแรมนะครับเต็มทุกห้องครับเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเป็นผลบวกกับทางโรงแรมครับรวมไปถึงในขณะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับทางผู้บริหารนะครับเปิดเผยว่าจะมีการสร้างโดมปิดบังอำพรางนะครับไม่ให้คนบุคคลภายนอกเนี่ยที่สัญจรไปมาบริเวณถนนรัชดาเนี่ยเห็นครูกายแก้วนะครับเพื่อลดกระแสสังคมลงมาครับขณะที่ผู้บริหารเปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่มีการนำรูปปั้นครูกายแก้วมาตั้งตรงจุดนี้มีคนถูกหวยเป็นมูลค่ากว่าหลายสิบล้านบาทแล้วด้วยครับ
ก็สาเหตุนี้ก็ชัดเจนนะครับ อย่างที่เรียนว่าเราให้พื้นที่กับครูกายแก้วเขาเช่าไปแล้ว อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้เช่า แล้วเมื่อกี้ผมพาสื่อเดินดูท่านจะเห็นว่าพื้นที่มากมาย ที่มันปิดปิดตายอยู่ เราก็แบ่งให้เช่าหมดนะครับ วันนี้พื้นที่ที่เป็นโซนที่เป็นร้านค้าที่จะเป็นพลาซ่าเนี่ย อันนั้นผมให้เช่าเนี่ยฟรีหกเดือนด้วยนะครับ ไม่คิดค่าเช่า ใครสนใจมาติดต่อที่โรงแรมได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่รองรับไว้ให้ เราจะสัมภาษณ์พูดคุยว่าคุณจะขายอะไร อย่างเงี้ยเราก็จะให้คุณเนี่ยเช่าโดยไม่ต้องจ่ายค่าเช่าก่อนหกเดือนแรกจ่ายแต่ค่าน้ำค่าไฟที่คุณตามที่คุณใช้จริงนะคุณติดไฟดวงเดียวก็คิดคุณดวงเดียวคุณใช้น้ำสิบบาทผมก็คิดคุณสิบบาทอย่างเงี้ยหกเดือนเพราะนั้นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยโรงแรมไม่ไม่มีนโยบายบริหารเอง เราไม่ใช่มืออาชีพทุกด้านอย่างด้านนี้อาจารย์หน่อยเขาเป็นมืออาชีพเรื่องของครูกายแก้วเรื่องของการไหว้สะเดาะเคราะห์บูชาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับศาสนาเพราะนั้นผมย้ายเขาไม่ได้ครับ
เออมีการลือๆกันในโลกโซเชียลว่าส่วนใหญ่คนที่มากราบไหว้ครูกายแก้วเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยว หรือว่าเป็นคนไทยเยอะกัน
เนี่ยอย่างเงี้ยครับเรื่องลือซึ่งผมบอกแล้วว่าถ้าไปลือในสิ่งที่มันไม่ตรงไม่ตรงข้อเท็จจริงเนาะผมเคยให้ข่าวไปแล้วว่ามาบอกว่าฆ่าหมูบูชาแมวเงี้ย ผมให้ห้าหมื่นบาทใครที่ไปเจอตัวคนที่เป็นเพจที่ปล่อยข่าวอย่างนี้นะ นี่คนที่มาไหว้ที่เนี่ยเราต้องแบ่งแขกเป็นสองส่วนแขกโรงแรมนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างประเทศ แต่ที่มาไหว้ที่เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทย มาจากหลากหลายพื้นที่ เวลานี้เรามีการก่อสร้างกลางวันไม่ให้เข้าแต่ตั้งแต่หกโมงเย็นไปเราเปิดให้เข้าแต่อีกระยะหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องฟังทางผู้เช่าเขาเหมือนกันว่าพอเขาสร้างอาคารที่มันเข้าไม่ได้อาจจะต้องหยุดแล้วต่อไปก็เปิดให้เข้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตอนนั้นไม่ใช่เราบริหารละก็จะเป็นเรื่องของผู้เช่าเขาบริหารพื้นที่เราไม่เกี่ยวครับ
ในกรณีของผู้เช่าเหมือนเขาเหมือนจะยอมถอยสักก้าวหนึ่งในการสร้างโดม
ครับ
ตรงนี้เพื่อแบบประชาชนที่บางคนที่เขาเดินทางเขาอาจจะหวาดกลัวตรงนี้
เราลดกระแส
อืม
อันนี้อันนี้ผู้เช่าเขายอมนะฮะ ผู้เช่าเขายอม แล้วเขาก็ยอมยอมให้เงินแต่โรงแรมไม่ใช่พูดเปล่าๆโรงแรมช่วยยี่สิบล้านนะครับอันนี้ผมย้ำเลยโรงแรมให้ยี่สิบล้านในการค่าทำโดม
อืม
ครับ
มีใครเพิ่มเติม
การนำครูกายแก้วมาตั้งนะครับเป็นหนึ่งในแผนฟื้นฟูของทางผู้บริหารโรงแรมหรือว่าความเชื่อของผู้บริหารโรงแรมตรงจุดไหนนะครับ
อันนี้อันนี้เราเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องครูกายแก้วเราคิดเรื่องการให้เช่าพื้นที่ ทุกตารางนิ้วบนนี้ถ้าให้เช่าได้ให้เป็นรายได้ของโรงแรมเราให้เช่าหมด ก็ต้องมีคุณไพโรจน์ก็ก็ถ้าถ้าสมมตินะวันนี้บริหารแล้วใช้หนี้ สามพัน กว่าล้าน แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายการบริหาร สามพัน กว่าล้านมันต้องตัดส่วนขายขายหุ้นเพิ่มทุนถูกไหมฮะมันก็มันต้องต้องมีกระบวนการจัดสรรนะ ไม่งั้นอยู่ดีๆน้องว่าโรงแรมเช่ากี่ปีถึงจะจ่ายเงิน สามพัน ล้านดอกเบี้ยเดินทุกวันนะ มันไม่มีทาง คือถ้าใช้ สามพัน ล้านวันนี้เอา สามพัน ล้านมาจ่ายโป้งเนี่ยคุณไพโรจน์กลับไปถือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ ใครจะออกโรงแรม มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นไปได้ก็คือต้องทำให้โรงแรมเนี่ยมันมีมูลค่า พอมีมูลค่าอาจจะต้องขายหุ้น ถูกไหมฮะเพิ่มทุนอ่าเพิ่มทุน
ก็คือต้องร่วมกันระหว่างทางคุณชาญคุณไพโรจน์คือร่วมกันช่วยกันทางฝั่งเขาก็จะสูง
แต่คุณไพโรจน์ไม่มีกำลังอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเรียกเพิ่มทุนสักห้าพันล้านอ่ะ คุณไพโรจน์มีลงทุนมาเท่าไหร่ คุณจะเพิ่มทุนไหม เพราะว่าเดี๋ยวขั้นต่อไปเนี่ยก็คือต้องเพิ่มทุนแน่นอนครับ อันนี้เรียนเลย เพราะเพราะไม่เพิ่มทุนคุณจะเอาทุนที่ไหนมาทำ อ่ะพอเพิ่มทุนปั๊บเนี่ยไอ้ หุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ทุนที่ว่าถือหุ้นอยู่ แปดสิบ มันจะลดลงไปตามสัดส่วน แต่ถามว่าคุณไพโรจน์ยังเหลือไหมยังเหลือ แล้วคุณไพโรจน์ต้องคิดใหม่ ว่าวันนี้วิธีการแก้เนี่ย ผมถามว่าโรงแรมกว่าจะเก็บเงินได้ สามพัน ล้านเนี่ยณวันนี้ สามพัน กว่าล้าน ที่เป็นหนี้ ดอกเบี้ยเดินไปอีกเนี่ย กี่ปีคุณถึงจะใช้หมดถ้าไม่ใช้วิธีการเพิ่มทุน
กรณีเรื่องของครูกายแก้วนะที่ถูกนำมาตั้งไว้ในโรงแรมเดอะ บาซ่าโฮเทลแบงคอกจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลายฝ่าย สู่การตั้งคำถามของสังคมว่าจะย้ายครูกายแก้วหรือไม่นะครับก็ปรากฏว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาที่ห้องรัชโยธินแกรนด์ชั้น ยี่สิบ เดอะแกรนด์บาซ่าโฮเทลแบงคอก นายชาลีนพวงศ์ณอยุธยาเลขานุการประธานกรรมการบริหารพร้อมด้วยนายสิทธิชัย หอมศิริวัลที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายแถลงกรณีครูกายแก้วที่ตั้งบริเวณโรงแรมเดอะบาซาโฮเทลแบงคอกนะฮะประเด็น รูปปั้นครูกายแก้วอยู่หรือหรือไป นะครับซึ่งนายชาลีนพวงศ์ณอยุธยาเลขาธิการ ประธานคณะกรรมาธิการบริหาร กล่าวว่าขอขอบคุณสภาศิลปินส่งเสริม ก็ไม่ ไม่ ไม่ กล่าวว่าขอขอบคุณสภาศิลปินส่งเสริม พระพุทธศาสนาโดยดร.สุประชัย คณะราษฎรแห่งชาตินะครับรวมถึงคณะราษฎรไทยแห่งชาติองค์การรัฐธรรมนูญตามมาตรา สี่สิบสอง โดยนายพล ภาขุนเศรษยาบดีโดยทั้งสองหน่วยส่งหนังสือ ถึงโรงแรมว่าบัดนี้เข้าใจแล้วว่ารูปปั้นครูกายแก้วไม่ได้กระทบต่อความเชื่อต่อทางพุทธศาสนาแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทั้งนี้หน่วยงานยินดีให้การร่วมมือกับโรงแรม ในภายภาคหน้าต่อไป นะครับขณะที่ประเด็นเรื่องการวางรูปปั้นครูกายแก้วเกิดกระแส นะครับวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการเชื่อมั่นทางศาสนานั้นนายชาลีก็บอกว่าแบ่งแยกออกเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกคือโรงแรม ได้เช่าที่ดินของการรถไฟทั้งหมด โดยมีวัตถุประสงค์ในการเช่ามาทำธุรกิจ ให้บริการในด้านโรงแรมและส่วนอื่นๆตามไปด้วยดังนั้นโรงแรมได้แบ่งพื้นที่ให้บริษัทของครูกายแก้วโดยมีอาจารย์หน่อยเป็นผู้เช่า ทางโรงแรมแบ่งพื้นที่ด้านหน้า นะ หน้าที่จะเห็นว่ามีรูปปั้นต่างๆซึ่งพื้นที่หน้าโรงแรมทั้งหมด ทางโรงแรมมอบให้ผู้เช่าเช่าไป สัญญาเช่า ยี่สิบ ปี ปีละสองล้านสี่แสนบาทนะครับเพื่อให้อาจารย์หน่อยช่วยปรับฮวงจุ้ยของโรงแรมให้ดีขึ้น และระบุสัญญาชัดเจนว่าต้องไม่เกิดความเสื่อมเสียให้กับโรงแรมไม่มีผลกระทบต่อสังคมแต่ไม่ได้ทราบว่าจะนำรูปปั้นของครูกายแก้วมาวาง แต่ถือว่าเป็นสิทธิของผู้เช่าเพราะทางผู้เช่าต้องการทำธุรกิจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งโรงแรมก็ขัดอะไรไม่ได้ นะครับเพราะรูปปั้นครูกายแก้วช่วยทำให้โรงแรมกลายเป็นที่รู้จักโด่งดัง มากขนาดนี้ และถือเป็นการสร้างกระแสในทางบวกให้กับโรงแรมด้วยซ้ำเพราะมีลูกค้าและมีการจองโรงแรมเพิ่มมากขึ้น เบื้องต้นโรงแรมหารือกับกทมว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรและได้ข้อสรุปว่าตั้งรูปปั้นครูกายแก้วนั้นไม่ได้มีความผิดแต่เพื่อความสบายใจของประชาชนจึงมีการขอให้ทำการปกปิด โดยการสร้างประติมากรรมส่วนครอบนะครับงบประมาณหกสิบล้านบาท ซึ่งผู้เช่าช่วงสถานที่จะออกค่าใช้จ่ายแต่นายอนุชาดุลยาพิสิทธิ์ชัยหุ้นส่วนถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยออก ยี่สิบ ล้านบาทคาดใช้ระยะเวลาในการสร้าง สอง เดือนเพื่อลดกระแสความไม่พอใจและหันมาสนใจประติมากรรมครอบแทน ซึ่งออกแบบโดยสถาปัตยกรรมมีรูปทรงคล้ายโดมสนามบินสุวรรณภูมิ ส่วนในอนาคตหลังหมดสัญญาจะมีการ ย้ายรูปปั้นครูกายแก้วออกไปหรือไม่คงต้องรอดูคาดว่าคงไม่ย้ายเพราะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุด ถ้านำมาวิเคราะห์ตอนนี้นะก็ตอนแรกก็มีการไปร้องนะครับให้โรงแรมหยุด ว่าเกี่ยวข้องกับศาสนาต่อมาก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนา นะครับพุทธแต่อย่างใด นะบางคนก็บอกว่านี่เกี่ยวข้องกับเรื่องอวตาร นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของซาตานเป็นเรื่องของอัปมงคล นะซึ่งต่อมาเนี่ยกลุ่มที่ไปเรียกร้องก็ยอมรับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนะแต่ประเด็นเรื่องของการผิดกฎหมายตอนนี้ทั้งกรุงเทพมหานคร แล้วก็ ส่วนต่างๆเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้ผิดกฎหมาย ในขณะเดียวกันต้องไปดูระเบียบโรงแรมเนี่ย ไปเช่าที่ของการรถไฟมาแล้วก็เอาไปเช่าให้ เช่าช่วงอีกรอบหนึ่ง นะต้องไปดูสัญญาของการรถไฟนะฮะว่าห้ามการเช่าช่วงหรือไม่ถ้าห้ามการเช่าช่วงนะก็หมายความว่าการจะไปเช่าช่วงอีกยี่สิบปีเนี่ยไม่ได้และที่สำคัญก็คือว่า ได้มีการกำหนดการเช่าช่วงเนี่ยหรือการเช่าเนี่ยนะ ให้กับโรงแรมเนี่ยเป็นเวลากี่ปีนะสิ่งเหล่านี้ก็คงจะต่ออีกยกหนึ่งนะการรถไฟก็คงจะต้องรับผิดชอบโดยตรงว่าถูกหรือผิดสัญญาแต่อย่างใดนะถ้าผิดก็ต้องดำเนินการไม่ผิดก็สามารถดำเนินการต่อไปได้แต่ เรื่องนี้เนี่ยนะผมเรียนหุ้นส่วนว่ามันเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นลัทธิตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาเลย เรื่องการบูชาผี นะการบูชาผี การ นับถือผี นะเป็นสำคัญครูกายแก้วดูจากประวัติศาสตร์แล้วไม่มีคำอื่นใด ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นใดนะครับว่าครูกายแก้วมีประวัติที่มาแต่เป็นเรื่องของการ จินตนาการสร้างขึ้นมาของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อว่าทำแล้วจะดีทำแล้วจะเจริญรุ่งเรืองทำแล้วมีชื่อเสียง นะครับเรื่องนี้คงต้องดูกันยาวๆหลังจากที่ครูกายแก้วมาประเทศไทยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายประการโดยเฉพาะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลทำให้หลายคนเกิดความไม่สบายใจนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมเชื่อว่ายังไม่จบนะคงมีภาคต่อ นะครับในส่วนของการรถไฟเรื่องของการเช่าที่ของการรถไฟว่าจะดำเนินการอย่างไรเรื่องนี้โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล